นโมูตัสสะภะขะวโตอระโตสัมมาสัมพุทธทัสสะนโมูตัสสะภะขะวโตอราโตสัมมาสัมพุทธทัสสะนโมูตัสสะภะขะวโตอระโตสัมมาสัมพุทธทัสสะอิติปิโสพระวาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิต sociedad, Bref, stone, ını, mankind, <et> ิปิโสภะควาพระจันเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพุทธาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพระหัสเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระสุขเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระสาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเกตุเทวาอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสโลกวิคูอิติปิโสอนุตตโรปุริสะธรรมะสารถีอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมนุษสานังอิติปิโสภะคะวาพุทโธอิติปิโสภะคะวาภะคะวาภะคะวาติ อิติปิโสภะควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระจันทร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะควาพระพฤหัสเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระเสาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระเกตุเทวา อิติปิโสภะควาอารหังอิติปิโสภะควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะควาวิชชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภะควาสุขโตอิติปิโสโลกวิทูอิติปิโสอนุตตโรปุริสะธรรมสารถีอิติปิโสภะควาสัตถาเทวมนุษยานัง อิติปิโสภะควาพุทโธอิติปิโสภะควาภะควาภะควาติอิติปิโสภะควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระจันท์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระพุทธาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพระหัตเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระสุขเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระเสาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควา พระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเกตุเทวาอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภะควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสโลกวิทู อิติปิโสอนุตตโรปุริสะธรรมสารถีอิติปิโสภะควาสัตธาเทวมนุษสานังอิติปิโสภะควาพุทโธอิติปิโสภะควาภะควาภะค,ควาติอิติปิโสภะควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระจันเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระพุทธาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระพระหัสเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะควาพระสุขเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระเสาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระเกตุเทวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะควาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภะควาสุขโตอิติปิโสโลกวิคูอิติปิโสอนุตตโรปุริสธรรมสารถีอิติปิโสภะควาสัทถาเทวมนุษยานังอิติปิโสภะควาพุทโธอิติปิโสภะควาภะควาภะควาติ อิติปิโสภควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระจันทเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโน อิต e ิปิโสภควาพระพฤหัสเทวาวิญญาณสัมป <con Liberty eye throat> e ันโนอิติปิโสภควาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเสาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเกตุเทวา อิติปิโสภะควาอารหังอิติปิโสภะควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะควาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภะควาสุขโตอิติปิโสโลกวิทูอิติปิโสอนุตตโรปุริสะธรรมะสารถีอิติปิโสภะควาสัตถาเทวมนุษยานัง อิติปิโสภะควาพุทโธอิติปิโสภะควาภะควาภะควาติอิติปิโสภะควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระจันเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระพุทธาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระพระหัตเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระสุขเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเสาเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเกตุเทวาอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสโลกวิทู อิติปิโสอนุตตโรปุริสะธรรมะสารถีอิติปิโสภะควาสัตถาเทวมนุษสานังอิติปิโสภะควาพุทโธอิติปิโสภควาภะควาภะควาติอิติปิโสภควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะควาพระจันเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพุทธาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพระหัสเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระสุขเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระสาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเกตุเทวา onomy, อิติปิโสภภควาสัมมาสัมพุโทโธ อิติปิโสภะคะวาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสโลกวิคูอิติปิโสอนุตตโรปุริสะพมัสสารถีอิติปิโสภะคะวาสัตถาเทวมนุษย์นังอิติปิโสภะคะวาพุทโธอิติปิโสภะคะวาภะคะวาภะคะวาติ อิติปิโสภะควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระจันทเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะควาพระพฤหัสเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระเสาร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระเกตุเทวา อิติปิโสภะควาอารหังอิติปิโสภะควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะควาวิชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสภะควาสุขะโตอิติปิโสโลกวิทูอิติปิโสอนุตตโรปุริสะธรรมะสารถีอิติปิโสภะควาสัตถาเทวมนุษย์นัง อิติปิโสภะควาพุทโธอิติปิโสภะควาภะควาภะควาติอิติปิโสภะควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระจันท์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติป <uki> ิโสภควาพระพุทธาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระพระหัตเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระสุขเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระสาเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพระเกตุเทวาอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภะควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสโลกวิทู อิติปิโสอนุตตโรปุริสะธรรมสารถีอิติปิโสภะควาสัทธาเทวมนุษยานังอิติปิโสภะควาพุทโธอิติปิโสภะควาภะควาภะควาติ